สวัสดีครับ วันนี้มี Gaming Notebook ดีไซน์ดุดันนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ อาร์ จี บี รอบตัวเลย ไฟคีย์บอร์ดก็มี อาร์ จี บี เช่นเดียวกันสำหรับนะครับ Asus Strix จี ห้าสามหนึ่ง จะเป็นไงบ้างไปชมกันต่อเลย Asus ROG Strix จี ห้าสามหนึ่ง มาพร้อมกับดีไซน์ตัวเครื่องดุดัน ไฟ อาร์ จี บี Surround Bar รอบตัว มิติตัวเครื่องเล็กกระทัดรัด ดีไซน์ออกแบบล้ำหน้า รองรับการใช้งานทั้งเล่นเกมแล้วก็ทำงานทั่วไป ระบบความร้อนดีเยี่ยม มีระบบไล่ฝุ่นด้วย มีไฟ อาร์ จี บี คีย์บอร์ด หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี Panel ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ การเชื่อมต่อครบครัน มาดูสเปคเครื่องกัน ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช ตัวแรง การ์ดจอเป็นการ์ดจอ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ แรมขนาด แปด กิกะไบต์ หน่วยความจำเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู เอ็น วี เอ็ม อี ความจุ ห้าร้อยสอง กิก โอ เอส เป็น Windows สิบ Home พร้อมใช้งานทันที ประกันเป็นแบบ สอง ปี เคลมผ่านร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ หนึ่ง ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุด้วย น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลกรัม Asus ROG Strix จี ห้าสามหนึ่ง ใช้งานได้อย่างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วๆไป เล่นอินเทอร์เน็ต ออนไลน์ ดู Netflix ดู YouTube หรือว่าทำงานเอกสารอย่างเช่นโปรแกรม Office ต่างๆ ก็ทำงานได้ดีเยี่ยม รวมไปถึงเล่นเกมสามมิติทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ได้อย่างลื่นไหลและก็หลากหลายด้วย Asus ROG Strix จี ห้าสามหนึ่ง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กเล่นเกมตัวจริง ดุดันมาพร้อมฟีเจอร์ที่หลากหลาย มีไฟ อาร์ จี บี รอบตัว มีคีย์บอร์ดไฟ อาร์ จี บี ด้วย ระบบความร้อนดีเยี่ยมเลยนะครับ มาพร้อมกับสเปคที่เป็น gaming ทั้ง ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอ แรมเนี่ยมา แปด กิกนะครับ แล้วก็ได้ เอส เอส ดี มา ห้าร้อยสอง กิกด้วย หน้าจอแบบ หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์เลย ประกันเป็นแบบ สอง ปีนะครับ เคลมผ่านร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ด้วย หนึ่ง ปีแรกเป็นประกันอุบัติเหตุ และที่สำคัญคือน้ำหนักเพียง สองจุดสี่ กิโลกรัมเท่านั้นเอง